สวัสดีครับวันนี้สวัสดีชาวลูกทุ่งบ้านนอกนะครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับ มาชม หว่านข้าวเหมือนเคย กับ50แรงนะครับคันนี้คันนู้น36นะครับวันนี้รถไถเยอะครับ นู่นครับทีมงานหว่านฝั่งนู้นจะเป็นฟอร์ดคูโบต้าทั้งหมด4คันครับ ขับโดยเสียแอนะครับ50แรง แข่งกันไปเลยครับ มาดู L3608 ของเสียเชษ มาดูเสียเชษกันครับ เสียเชษเพิ่ง ลงเวรมานะครับเนี่ย มากันหลายคันก็เสร็จไวครับ โอ้ย ตกคันนาพี่น้อง วันนี้ไม่ได้เอาขาจับกล้องมานะครับก็จะสั่นๆหน่อย คูโบต้าเนี่ยไม่กลัวลมครับ ลุยน้ำสบายครับ คันนี้ก็เสียแอ เป็นผู้ควบคุมรถครับ ว่างจากคีบอ้อยก็งานนาครับ แย่ พนักงานหว่านแทบไม่ทันแล้วครับรถไถ4คันอยู่ฝั่งโน้นอีก2คันครับ L5018SP ครับ คันนี้มีสติ๊กเกอร์ลูกทุ่งบ้านนอกด้วย3608รถยอดนิยมนะครับตลาดต้องการครับคันนี้ มาทีเดียว4คันครับ แป๊บเดียวเสร็จครับ เสียเชษเสียเชษ <laughs> เสียเชษนะครับ นี่นะครับ36แรง กับ เสียแอะครับ ใจเย็นแหละครับแกเป็นคนที่ครับใจเย็นนะครับ ดินแบบนี้นี่ไม่เกิน4วัน เห็นหน่อเห็นยอด ข้าวแล้วครับ วันนี้ช่องลูกทุ่งบ้านนอกก็มีโอกาสได้มาทำคลิปนะครับ ให้พี่น้องชาว YouTube ได้ ชมกัน นะครับ ช่วงนี้ก็มีแต่รถไถนี่แหละครับ ให้ชมครับ อีกหน่อยก็เป็นช่วงเกี่ยวข้าวก็จะมีคลิปรถเกี่ยวให้ดูกันอีกแล้วครับ แต่วันนี้มาดู คูโบต้าช่วยกันลุมกินนาก่อนครับ สำหรับท่านที่ ชื่นชอบนี่ เชิญที่ช่องผมได้เลยครับ สำหรับท่านไหนที่ เข้ามาแล้วก็ฝาก ไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับช่องลูกทุ่งบ้านนอกนะครับ ช่องเล็กๆนะครับ ผู้ติดตามก็ยังไม่เยอะนะครับ พูดก็ไม่ค่อยเก่งหรอกครับพี่น้อง แต่เสียง50แรงนี่เสียงแกจะเงียบดีนะครับเนาะ แต่ก็ L36 ก็จะดังหน่อย แต่เรื่องประหยัดน้ำมันนี่ผมว่า ก็ไม่ต่างกันครับ L36 ก็ประหยัด50แรงก็กินนิดๆครับแต่ว่า ได้งานเยอะครับ50แรง ก็สมตัวแล้วครับน้ำมันหมด กับงานที่ได้ก็ สมตัวครับ ไปไหนหลายคันนี่ไม่กลัวเรื่องจมแล้วครับพี่น้อง คันนี้มีติ๊กเกอร์ลูกทุ่งบ้านนอกครับ ผมชอบแต่ใบมีดมันนะครับใหญ่ดีครับ นี่ครับ ลูกทุ่งบ้านนอกนะครับ อีกสองคันอยู่ฝั่งนู้นครับผมไม่ได้ไปถ่าย มาดูสองคันนี้ก่อน ก็มีน้ำหน่อยนิดหน่อยครับแต่ว่านามันเป็นนาดินทรายครับยังไงมันก็เกิดได้ บางคนเขาปั่นบางคนเขาก็เอาฝาท้ายครอบลากนะครับ บางคนก็เปิดยกสูงครับแล้วแต่ชอบครับ แต่ว่าปั่นแบบไหนมันก็เหมือนเดิมแหละครับข้าวงอกเหมือนเดิมครับ มันแล้วแต่คนชอบนะครับ แกแอ้นี่แกรับทุกหน้าที่ครับ หน้าอ้อยแกก็ไปคีบอ้อยนะครับ แต่แถวนาแถวนี้นะครับถ้าไม่ปั่นทับแบบนี้นะครับนกกินหมดครับนกลงกินหมดเลย จะไม่เหลือเลยนะครับ นกพิราบลงกินนะครับ ต้องปั่นให้มันกบเม็ดข้าวครับ ต้องขออภัยนะครับวันนี้ไม่มีขาจับกล้องมามันก็อาจจะทำให้พี่น้อง รับชมเวียนหัวนิดๆนะครับ ชื่อช่องก็ ลูกทุ่งบ้านนอกครับ ก็ลูกทุ่งบ้านนอกจริงๆแหละครับอยู่บ้านนอกโอ้เสียแอ ดิน เหนียวนะครับดินเหนียวนิดนึง อีกรอยนึงก็น่าจะเสร็จ ตรงนี้น่าจะโลมหน่อยนะครับ แต่ผมชอบเสียง50แรงครับเสียงมันนิ่มเนี่ย แป๊บเดียวครับ แปลงหนึ่งแป๊บเดียววิ่งเดียวเสร็จ ไปละนี่ครับหลายคันมันดีอย่างนี้นะครับ มาคันเดียวเนี่ยโอ้โห กว่าจะเสร็จนะครับพี่น้อง นี่ใช้สูตรกัน ถ้ามันไม่เสมอก็ถอยหลังดันเลยครับ นี่นะครับมันก็จะมีเทคนิคเฉพาะตัวนะครับ แต่ก็ระวังนะครับ ค่อยๆถอยนะครับถอยแรงไม่ได้เดี๋ยว ชนไป หางอาจจะมีปัญหาได้ ไม่ชำนาญก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับ นี่ครับ เจ้าของรถ5008ครับ ที่เสี่ยแอ้เป็นคนขับครับ แกเป็นคนที่กลัวกล้องครับเห็นกล้องเราก็หนีครับ เมื่อกี้แกขับฟอร์ดครับ มาดูหน้าหน่อยเป็นไรเนาะโอ้ย โอ้ย นี่ครับพอเจอกล้องแล้วแกจะปิดหน้าเลยครับ วันนี้แกขนคนมาหว่านแบบ เยอะแยะเลยครับ กะว่าทำนาแบบ2 ชั่วโมงเสร็จครับ
มาทำอะไรนี่
หว่านเขาซ่อม นู่นครับทีมงานหว่าน โอ้นะครับ เป็นธุรกิจครอบครัวนะครับ เครื่องหว่านไม่พอใจครับ เอาคนมาด้วย
น้ำเด้อน้ำย่ำจมอยู่
ก็ฝากช่องลูกทุ่งบ้านนอกด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชม ใหม่ๆนะครับสำหรับท่านที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับที่เข้ามาดู ช่องลูกทุ่งบ้านนอกนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ สำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ อ้าวเสี่ยแอแยกแปลงแล้วครับแยกบิงแล้วครับ มาดูการเก็บมุมของเสี่ยแอกันครับ นี่ครับ ก็จะถอยหลังเก็บมุมนะครับดันถมร่องแบบนี้ครับ แต่ระวังตำคะนานะครับ เดี๋ยวมันชนมันพังครับ นาแปลงเล็กครับ เป็นนาภาคอีสานก็จะเป็นแปลงเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ ไม่เหมือนภาคกลางครับ นาเขาจะแปลงใหญ่มาก เขาบอกคนที่ขับรถไถนี่ไม่ค่อยลงมาเยี่ยว ขึ้นแล้วไม่ค่อยอยากลงกันครับ เพราะมันเหนื่อยครับ ขึ้นขึ้นลงลงนี่มันเหนื่อย เลยไม่ค่อยจะลงมาเยี่ยวกัน ไม่รู้เป็นไหม เป็นที่อื่นเป็นไหมครับ แต่ว่าผมเองผมก็ขับรถไถครับ ผมก็ไม่ค่อยลงนะครับ เหนื่อยครับ ขึ้นขึ้นลงลงนี่มันเหนื่อย ยังไงคลิปนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับช่องลูกทุ่งบ้านนอกวันนี้ก็ ขอ สวัสดีไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ